ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา บทเรียนคุณไสยยังไงครับเรื่องนี้
ค่ะ ก็ เราก็ไปคบคนคนหนึ่งทีเนี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบว่าช่วงระยะสั้นๆแต่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ผู้ชายคนเนี้ย แล้วทีนี้มันก็นึกไอเดียออกจากเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกัน
อืม
เขาชื่อเพื่อนว่าชื่อติ๊กเป็นผู้ชาย ทีนี้ก็บอก
ครับ
ติ๊กเคยเล่าให้ฟังเรื่อง ของการทำคุณไสยซึ่งอยู่ที่บอกอำเภอได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยู่ที่อำเภอสังขบุรีทีเนี้ยเพื่อนมันก็เคยเล่าให้ฟังว่าเออมีคุณหญิงคุณนายไปทำมีแต่แบบระดับรถเบนซ์เขาขับเข้าไปหาอาจารย์คนนี้หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอ้ ครับ
เขาเป็นคนพูดไทยไม่ได้ค่ะเป็นคนไทยใหญ่
เออๆ
แล้วก็เพื่อนจะเป็นคนสื่อสารให้อีกทีนึงทีเนี้ยเพื่อนมันเล่าให้ฟังตั้งนานละทีเนี้ยเราก็มาคบกับคนนี้เรามานึกออกอยากได้คนนี้แหละ
โอ้ย
อยากแบบอยากได้เขามาครอบครองอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮเราอยากได้ขนาดนั้นเลย
มันเป็นความรู้สึกแบบ มันบอกไม่ถูกอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็ไม่ได้หน้าตาหล่ออะไรขนาดนั้นนะ
เออๆๆ อาครับ
ทีเนี้ยเราก็นึกถึงอุ๊ยอีติ๊กมันมีหนทางช่วยเราอะไรเงี้ยก็เลยติดต่ออีติ๊กไปก็เลยเล่าให้ติ๊กฟังว่าติ๊กเนี่ยกูมีคนเนี้ยที่กูชอบอะไรเงี้ยมึงทำให้กูได้ไหมก็ไปขอร้องแบบตอนแรกมันบอกไม่เอาไม่เอาไม่ทำมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
เราไปคะยั้นคะยอเขาเองว่าเราอะอยากทำ
ครับ
มันก็เลยเหมือนยอมจำนนเพราะว่าเราแบบขอร้องเยอะแบบขอร้องมากอะไรประมาณนี้
อืมๆๆ
ติ๊กก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวกูจะติดต่อให้ติ๊กก็เลยติดต่ออาจารย์ให้อะไรเงี้ย พอติดต่ออาจารย์ปุ๊บเขาก็บอกว่าเราต้องเอาอะไรบ้าง เขาก็บอกว่าเอาวันเดือนปีเกิดของเราแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่เราใส่กับของเขาใส่กับคนที่เราจะทำ
ครับ
ทีเนี้ยเราก็โอเคเราก็ไปเตรียมของทีเนี้ยตอนแรกก็ตอนที่เตรียมของก็คือถามอีติ๊กว่าติ๊กกูเอาผมกับเล็บได้ไหมวะอะไรอย่างเงี้ยติ๊กบอกเฮ้ยอีหญิงมันแรงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อ่ะ
อืม
ตอนแรกก็แบบกะจะเอาให้อยู่หมัดอะไรประมาณนี้
โอ้โฮ เออๆ
ในความคิดณตอนนั้นทีเนี้ยพอเราทำไปปุ๊บ เพื่อนก็บอกว่าโอเคพิธีกรรมก็จะทำ7 วันก็จะเริ่มจุดเทียนวันอังคารแล้วก็เขาก็จะบอกเราว่าจำนวนเงินเท่าไหร่
ครับ
เขาจะเอาไปซื้ออะไรมั่งอะไรเงี้ยมันก็จะมีขี้ผึ้งป่าที่เขาบอกว่ามันหายากที่เขาจะเอามาปั้นเป็นตัวเรา
อืม
เอ่อ เท่าเนี้ยค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้เราก็โอเค ถ้าเขาเริ่มพิธีเขาจะบอกนะก็คือจุดเทียนวันอังคารปุ๊บ
เออ
ทีนี้พอเริ่มจุดเทียนวันอังคารเพื่อนก็บอกว่า มึงก็ลองสังเกตเอาละกันว่าความเปลี่ยนแปลงมันจะมีอะไรมั่งเราก็รอ
อืม
ยังไม่ถึง7 วันเลย
ครับ
เรื่องมันก็ปรากฏณวันนั้นอ่ะมันมีเรื่องราวเข้ามาคือเราเข้าบ้าน จังหวะที่เราเข้าบ้านมาจะเปิดรั้วบ้านอ่ะมันมีนกไอ้นกแสกใช่ไหมที่พี่เป้บอก
อืม ครับ
ใช่นกแสกตัวเท่าเป็ดอ่ะตัวใหญ่มากเลยมันมาเกาะที่หลังคา
โอ้ เออๆครับ
ใช่มันมาเกาะที่หลังคาปุ๊บแล้วมันก็มาตะแคงหน้าแล้วก็สบตากับเรา
อืม
มันเป็นแสงพระจันทร์ที่มันส่องมาพอดีแล้วเรามันจะเห็นความสว่าง
ครับ
ทีนี้ ในใจเราอ่ะมึงจ้องตากูกูก็จ้องตามึงเหมือนกันมึงจะเอายังไงกับกูวะอะไรประมาณนี้ในใจเรา
อุ๊ยเออๆๆ ครับ
เราก็จ้องมันจนแบบเราไม่ละสายตาแล้วมันก็บินหนี
อืม
มันก็มันสักประมาณสัก30 วิอะที่มันจ้องหน้าเรา แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากพอทีเนี้ยพอเช้ามาวันต่อมาเราก็ไปเจอกับผู้ชายคนนี้แหละเออแล้วก็โดนตำรวจรวบ
เออๆ อ้าวทำไมอะ
ก็เขาไปยุ่งเกี่ยวกับของผิดกฎหมายอะไรประมาณเนี้ยสิ่งผิดกฎหมายใช่
อ๋อเออ ครับ
มันยังไม่ถึง7 วันเลย <laughs> เพื่อนบอก ก็เลยเออโอเค มันก็คงจะ เขาคงมาเตือนเราในช่วงจังหวะที่ว่าเราดวงตกอะไรประมาณเนี้ย
อืมๆ
แล้วเราไปทำเรื่องแบบนี้ด้วยตัวของเราเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ พอทีเนี้ยมันเป็นเรื่องราวของคดีอะเราก็ได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำ
โอ้ย
ในจังหวะวินาทีนั้นคือ เหมือนเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากสิ่งที่เราไปทำไหมเราไม่ได้นึกถึงแม่เลยไม่ได้นึกถึงเขาไอ้ไม่ได้นึกถึงแม่นะแต่นึกถึงแค่เขาคนเดียว
อื้อฮือ
ว่า เขาจะเป็นยังไงเขาจะลำบากไหมเขา
โอ้โฮ
คือคิด
เป็นห่วงเขา
แต่อย่างนั้นน่ะพี่เป้ใช่ใช่คือเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ณจังหวะนั้นคือไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ได้คิดว่า
เออ อืม
แม่จะ เสียใจจะร้องห่มร้องไห้ไม่ได้นึกเลย
ครับ
จน ผ่านไปสักน่าจะเดือนสองเดือน ป้าบอกว่าให้เริ่มสวดมนต์เราก็เลยเริ่มสวดมนต์สวดมนต์มากคือมันก็เลยมันได้สติเพราะว่ามันอยู่ในนั้นมันทำอะไรไม่ได้เนาะเราก็สวดมนต์ทีเนี้ยเหมือนได้สติกลับคืนมาแบบมานึกถึงแม่ทีหลังโอ้โหแบบอ่ะกูทำอะไรลงไปวะเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันส่งผลกับตรงนี้หรือเปล่า
อา อื ม ครับ
เรื่องราวมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คืออยากเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังว่าคุณไสยอะมันไม่ได้ดีเลย
อ๋อ
ผลกระทบอะมันมีแบบ มันมีอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราไม่รู้ว่ามันมาจากตรงนี้หรือเปล่า คือมันมีมาเรื่อยๆอยู่อะ
อืม
ใช่คุณไสยอะที่เรารู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
มันแปลกๆใช่มันไม่ได้รู้สึกถึงแม่เลย
คืองี้
<laughs> สิ่งที่เราไปทำมา
ตอนนั้นน่ะตอนนั้นคือเราหลงเราอยากได้เขาจนไม่สนใจ
ใช่ใช่มันหลงมาก
เออ
ใช่
ไม่สนใจว่า
แล้วทีนี้อ่ะ
อ่าอ่าครับ
พอเราเหมือนแบบว่าสู้คดีออกมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ออกมาป้าทางบ้านนะเขาก็บอกว่าเนี่ยทางโน้นน่ะทำคุณใส่ใส่นะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่กล้าพูดว่าเขาหรือเราอ่ะเป็นคนทำ
อืม อืม อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงว่า เขาก็ทำคุณไสยใส่เราเหรอ
ก็ป้าเขาไปดูดวงให้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะก็ทำคุณไสยใส่เราเหมือนกันแต่เราไม่กล้าพูดออกไปว่า
อ่าอ่า อ้าว เราก็ทำใส่
เป็นทางเราทำหรือทางเขาทำคือซึ่งอันนี้คือไม่ไม่ไม่ไปหาความจริงเพราะว่ามันถือว่าให้มันสิ้นสุดไปเพราะว่าเราก็ได้ออกมาใช้ชีวิตใหม่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า แล้ว แล้วหลังจากนั้น เรากับเขา มันตกลงหรือก็สรุปยังไง
ไม่ไม่มีการติดต่อไม่มีการติดต่อกันเลยเพราะว่าผู้ชายก็อยู่ข้างในเพราะว่าเขารับ
เอาเหรอ อ๋อ
รับสารภาพ แต่ทีเนี้ยพอออกมาปุ๊บ ก็ได้ไปเจอพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เลยหลวงพี่ก็เลยมาทักว่าเออโดนของหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยทำพิธีให้
ไม่ถึงว่าทักเราใช่ไหมทักเราใช่ไหม
ซึ่ง ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แกก็ทักเราว่าโดนของแต่เราอ่ะในใจเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าของจากเราแน่ๆแต่เขาใช่แต่เราไม่แน่ใจว่าฝั่งเขาอะทำเราด้วยหรือเปล่า
เพราะเราเป็นคนทำ
เพราะว่าเขาเหมือนว่าเขารู้สึกว่าเขาใช้ฉวยโอกาสความเป็นผู้หญิงของเราในการให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมายสิ่งนั้นนะคะ
อืม เอออันนี้ดูแปลกๆเพราะว่า ถ้าเป็นการทำให้เขารักเขาหลงเนี่ยบางครั้งนะบางที มันจะไม่อยากทำอะไรเลยคุณหญิง เข้าใจปะ
อืม
ถ้าไปทำให้เขาหลุมเขาเรียกว่าหลงจน
ค่ะ
งูหัวไม่ขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ทำอะไรเลยเขาจะอยู่กับเราแต่อันเนี้ยคือเขายังใช้เราเขายัง พี่ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องนี้มันอาจจะ คุณหญิงเนี่ยไปให้เพื่อนทำเนี่ยแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่า หมอที่ทำเนี่ยของจริงหรือเปล่าหรือว่า ส่วนตัวของผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบ แอบชอบเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่เขาไม่ได้แอบชอบเราเหมือนแบบว่าเขาใช้เราเพื่อเป็น
อ๋อเหรอ เป็นเหยื่อ
ช่องทางเพื่อที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ไง พี่ถึงบอกไงเพราะว่ามันคนละเคสกันนึกออกปะคือถ้าเราทำของใส่เขาเนี่ยแล้วถ้าเขาโดนจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องว่าจะใช้เราเลยนึกออกปะเขาอยากจะอยู่กับเราจนแบบไม่อยากไปไหนอยากจะอยู่ในห้องกับเราอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็เราอะไรก็หญิงอะไรก็หญิงอย่างนี้อย่างเดียวเลย เออ
อืม
แต่เนี่ยคือมันรู้สึกมันแปลกๆและก็ ดูเหมือนว่า คนที่โหยหากลายเป็นคุณหญิงเองเนี่ยที่โหยหาเขาเนี่ยไม่เท่าไหร่เลยนะ
ค่ะใช่ใช่รู้สึกว่าเป็นเรามาก
ใช่ไหม เออ นั่นไงกำลังจะมองว่า
แบบทะเลาะกับแม่ครั้งหนึ่งด้วย
นี่กำลังพี่กำลังจะมองพี่กำลังจะบอกว่า
แรงมาก
ดูเหมือนว่า กลายเป็นคุณหญิงน่าจะโดนซะเองหรือเปล่า
เหมือนมันเข้าตัวเราอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่เป้
<chuckles> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออแต่ว่า
เพราะว่า เอ่อมี
เออเออ
ตอนนั้นมันเราศึกษาทางนี้มากหมกมุ่นกับทางนี้มากคือหา
อืมอืม
อาจารย์ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ
ครับ
ก็ไปเจอน้ำมันน้ำมันอะไรเขาเรียกน้ำมันอะไรอะน้ำมันดอก
มันพลาย มันอะไร
ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำมันพรายเพราะว่าหนูไม่กล้าเอาแรงขนาดนั้นไง
เออเออเออ
หนูเอาเป็นน้ำมันดอกไม้อะพี่เขาบอกว่าให้จุ่มจากมือเราอะแล้วไปแตะที่ตัวเขาเราก็กล้าๆกลัวๆเราก็เอาน้ำมันอันนั้นมาใช้ด้วยนะพี่เป้
เออเออ โอ้ย โอ้ยเอาโอ้ยอันนี้คือเอาถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็แล้วกันนะเพราะหนึ่งเลย
ใช่ใช่คือเขามาเตือนแล้วเราไม่ฟังไงเราก็ยังจะดันทุลังแบบที่จะยังไปอยู่กับเขาอะไรเงี้ย
มันอาจจะ จริง อืมอืมอืม
เราทุรนทุรายที่จะไปหาเขาเองอ่ะ
ครับเนี่ยจะจริงหรือไม่จริงนะครับก็อย่าไปเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลย
ใช่คือสิ่งที่มันเข้าไปยุ่งกับพวกนี้มันไม่ดีจริงๆมันเป็นบทเรียนคือเราก็จำแล้วเราจะไม่ยุ่งข้องเกี่ยวอะไรอีกแล้ว
ครับ อืมอ่ะทีนี้มาพูดถึง
ก็ใช่
อีกเรื่องหนึ่งที่บอกเอาไว้เออ
ใช่ ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องแถม <laughs> พอดีตอนนั้นย้อนกลับไปสักประมาณตอนนั้นอายุสัก20ปี19
ได้ครับ
20ประมาณเนี้ยค่ะตอนนั้นเรียนมหาลัย
อาๆครับ
ทีเนี้ยจากที่เราอยู่หอในแล้วเราจะเปลี่ยนมาหอนอกทีเนี้ยหอนอกมันยังสร้างไม่เสร็จเราก็เลยยังไม่มีที่อยู่เหมือนลอยอยู่อะเหมือนไม่มีห้องอยู่เราก็เลยขอไปอยู่กับเพื่อนแก๊งกระเทยแก๊งเกย์ เขาไปเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านมันซึ่งมันจะแยกออกจากหมู่บ้านของมหาลัยอะค่ะ
อืม ครับ
มันจะไปขับรถเข้าไปมอไซค์เข้าไปสักประมาณ10 กว่าโลก็ถือว่าออกมาไกลนะคะถ้าไม่ได้อยู่ละแวกหอไอมหาลัย ทีเนี้ยเราก็ต้องจำใจต้องอยู่พี่เป้เพราะว่าเราไม่มีที่ที่จะเข้าไปนอนอะไม่มีที่พักอะ
อืมๆครับ
ทีเนี้ย เพื่อนเกย์มันก็มีแต่เพื่อนผู้ชายซึ่งเราก็ไม่ได้ไปสนิทเขาก็มีเพื่อนของเขาที่เขารวมตัวกันไปเช่าทีนี้เราก็ จำเป็นต้องอยู่เราก็เลยเออขอนอนแค่2 คืน
อืม
ทีเนี้ยเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยไปนอนห้องเจได้นะเจไม่อยู่เพราะว่าเจอะขึ้นอะไปเที่ยวเจเขาไปเที่ยวไปเที่ยวผับอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคเจเดี๋ยวขอใช้ห้องเจนอนแล้วกัน
ครับ
ทีเนี้ยเราก็แบบ นอนอยู่ชั้นสองมันจะเป็นบ้านลักษณะ ข้างบนเป็น ไม้ข้างล่างเป็นปูน
อืม
เจ้าของบ้าน จะอยู่บ้านตึกเล็กๆเป็นบ้านปูนชั้นเดียวชั้นหนึ่งชั้น
อา
ซึ่งเป็นป้าเจ้าของบ้านแต่อีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกันนะป้าปล่อยให้นักศึกษาเช่า
ครับ อืม
ทีเนี้ย ก็เลยขึ้นไปนอนชั้นสองก็ล็อกห้องอย่างดีแบบ
ครับ
มันด้วยความกลัวเราไม่รู้จักผู้ชายไม่รู้จักเพื่อนของเขาอะไรเงี้ยเราก็ล็อกกลอนใส่ห้องทีเนี้ยมันเป็นบ้านไม้ที่หน้าต่างอ่ะไม่มีมุ้งลวดเป็นหน้าต่างเปล่าๆกับผ้าม่าน ทีนี้เราก็นอนสักประมาณน่าจะ4-5 ทุ่มอ่ะ มันก็จะเป็นแสงจาก ดวงจันทร์อะผ่านเข้ามาหน้าต่างมันก็จะเปิดลมก็จะปลิวเข้ามาฟิวฟิว
อืมๆ
ก็อุ้ยทำไมบรรยากาศมันน่ากลัววังเวงจังเลยเราปิดไฟนอนด้วยนะพี่เป้
เออๆครับ
เพราะว่าก็ช่วยเขาประหยัดเนาะ ทีนี้ก็ไม่กล้าเปิดไฟก็นอนทำไมมัน ทำไมพัดไอ้ลมมันพัดเข้ามาหน้าต่างแล้ว ผ้าม่านมันปลิวแบบสลัวสลัวแล้วแบบ มันเป็นลมเย็นๆเข้ามาเราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็เออช่างไม่มีอะไร
เออ
แล้วก็นอนดูผ้าม่านอีกรอบทีนี้มันก็ได้ยินเสียงผู้ชายกระแอม
อืมๆอืมๆ
<coughs> มาอย่างนี้ก็โอ้ยใครจะมากระแอมวะอะไรเงี้ยก็นอนก็ไม่ได้คิดอะไร ทีนี้พอมันกระแอมบ่อยขึ้นสัก3-4 รอบ
ครับ
เริ่มทนไม่ไหว <laughs> รีบแบบลุกลี้ลุกลนจะเปิดประตูทีนี้มันเป็นกลอนแบบกลอนเหล็กอะพี่เป้ที่มันแบบ กลอนไม่ใช่กลอนลูกบิดอะมันเป็นกลอนยาวๆอะที่มัน
อาๆ
ล็อกตัวยาวๆอะนั่นแหละแล้วมันเปิดยากมากอะทีนี้สั่นไปหมดเลยพี่เป้เพราะว่าเสียงมันเหมือนมันใกล้เราเข้ามาแล้วเราก็รีบเปิดรีบวิ่งลงมาจากชั้นสองมานอนรวมกองรวมตัวกับพวกไอ้แก๊งกระเทยข้างล่างอ่ะพี่เป้
ครับ อืม เออๆ
ก็นอนไม่พูดไม่จาไม่หือไม่อืออะไรก็ จนสว่างแล้วก็ออกจากบ้านมาก็เลยไม่ได้เล่าให้เพื่อนฟัง
ครับ
ทีเนี้ยหลังจากนั้นมาสักประมาณ1-2 เดือนแหละอีพวกแก๊งกระเทยอะไรนะออกมาจากบ้านหลังนั้นกันหมดเลย
เออ ครับ
แล้วเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนั้นน่ะป้าน่ะเขาปล่อยให้คนเช่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะเขาอยู่กับแฟนเขาลุงเขาตายทีเนี้ยพอลุงเขาตายปุ๊บป้าก็เลยย้ายไปอยู่หลังเล็กก็เลยปล่อยหลังใหญ่ให้คนเช่า
อืม อืม
ทีนี้ลุงคนนั้นน่ะเขาเป็นคนที่ห่วงบ้านมาก
ครับ
ก็เลยรู้ว่าอ๋อเจ้าของบ้านผู้ชายน่ะเสียงที่กระแอมมาคือเป็นเจ้าของบ้านที่เขาห่วงบ้านเขา
อ๋อลุง เออครับ
ใช่
เออๆ
มันเป็นเสียงกระแอมที่เราแบบว่าจำได้ตลอดแล้วมันเป็น ภาพวิวที่แบบว่าผ้าม่านอ่ะมันปลิวมากับแสงพระจันทร์อ่ะพี่เป้
เออๆๆ
เออ นั่นแหละก็มีประสบการณ์ประมาณนี้ค่ะ
ครับ มากับ บรรยากาศเนี่ยก็อาจจะไปทำอะไรให้เขารู้สึก ไม่พอใจไง
มันใช่ค่ะเขาเป็นคนที่รักบ้านห่วงบ้านแล้วทีเนี้ยมันเป็นนักศึกษาไปอยู่อะค่ะพวกแก๊งกระเทยแก๊งเกย์รวมกันก็คงจะเขาก็คงจะไม่ชอบแต่หญิงอะไม่ได้ทำอะไรให้เขาไม่พอใจนะแค่ไปนอนเฉยๆแต่ได้ยินเสียงที่เขากระแอม
เออๆ อืม ก็มันก็ต้อง มอง หลายอย่างเหมือนกันนะ
แต่ไม่ได้ไหว้เขานะ
ใช่
ไม่ได้ไหว้ไม่
บางทีคนเช่าอะคนเช่าอะก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครตายอยู่ในบ้านหลังนั้นน่ะเขาปล่อยให้เช่าแล้วก็เช่าถูกต้องไหมคน
ใช
คน่เจ้าของบ้านคนนี้ก็จะเป็นเจ้าของห้องเช่าใครจะบอกเราว่าเฮ้ยน้องไอ้หนูบ้านเนี้ยลุงแกตายนะมีคนตายห้องนี้นะเออยังไงก็เจ้าของเขา ลุงแก ห่วงบ้านมากเลยนะยังไงก็เออ ค่อยๆคุยกันอย่าทำส่งเสียงดังใครจะบอกแบบนี้ใช่เปล่า
หลังละ1,500เองนะพี่เป้
เออใช่ไงเขาไม่บอกหรอก ใช่ไหมแต่ว่าเพียงแค่ว่า
ใช่
พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่เราไปที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นนอกสถานที่ห้องเช่าก็ดีหรือที่อื่นก็ดีเราเคารพสถานที่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เออๆเอาแค่พอสมควร
ไม่ไม่จริงๆอะเราไม่ได้ไหว้ด้วยแหละเราก็เลยเจอ
อืมนะครับอา
อืม
นี่คือทั้งสองเรื่องนะบทเรียนคุณไสยแล้วก็เรื่องแถมนะ
ใช่ค่ะ
เอออาเป็นไงบ้าง หายตื่นเต้นแล้วยังเนี่ย
ก็ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะ
เออ
คงจะเล่าแบบว่าติดติดกับขัดขัดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าในช่วงเราอาจจะต้องลดเสียงหัวเราะนิดหนึ่งเออ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
อาแต่เสียงชัดเจนมากเลยนะคุณหญิงนะ
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวขอไปกลับเมืองไทยแล้วไปเรียบเรียงกับน้องมาให้ค่ะ
ได้ เออกลับวันไหนน่ะ
ใช่ กับกุมภาปีหน้าค่ะ
ก็โอ้โฮดูเหมือนไกลนะอีกแค่2เดือนเอง
<laughs> นับวันแล้วค่ะพอดีว่าน้องเขาไม่กล้าเล่าเขาบอกว่าเขายังกลัวอยู่เวลาเขาเล่าถึงเหตุการณ์นี้ใช่ค่ะ
<chuckles> เออๆๆ อืม ฝาก ฝากคนแถวในห้องเนี้ยพามาด้วยได้เปล่า
อ้าว
เออเขาอยู่เยอรมันเหมือนกันคุณกุ้งเนี่ยพาเขามาหน่อยเออนะ
อ๋อ
ช่วงนี้เขาอยากกลับเมืองไทยมากร้องไห้อยากจะกลับไม่มีตังค์กลับอืมๆ
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่มันก็คิดถึงบ้านเนาะก็
ครับ
เราก็ยังคิดถึงอาหารไทยด้วยพี่เป้
เออเออโอ้โฮใช่ครับโอเคนะคุณหญิงประมาณนี้ขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวางสายไปนะครับส่งท้ายปีเก่ายังไงก็ขอให้คุณหญิงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยๆก็ทุกอย่างที่คิดเอาไว้ขอให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะคุณเป้ขอให้รายการคุณเป้มีผู้ติดตามเยอะๆค่ะ
เออ โอ้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณหญิง
ค่ะสวัสดีค่ะคุณเป้